ว่าแต่คิงจะมาพร้อมด้วงกันหรือ ก็ดีนะ ผมรู้ว่าสิ่งที่คนกำลังกลัวอยู่นั่นก็คือ จี เอ็ม เนี่ยจะรับ meta ทุกคนนะเอาคิงเข้ามาพร้อมด้วงเนาะแต่ที่ผมบอกว่าดีคือมันดีสำหรับผมเท่านั้นนะแต่สำหรับคนอื่นอาจจะไม่ดีก็ได้ทุกคนนะในมุมมองของผมเนี่ยผมมองว่า
Okay.
จี เอ็ม มันน่าจะแบบว่าทำให้ meta ไปไกลที่สุดฮะทุกคนนะไปไกลเท่าแบบว่าให้เท่าเซิร์ฟจีนย่อทุกคนนะ นั่นแหละมันมีโอกาสสูงมาเลยฮะทุกคนนะเซิร์ฟไต้หวันก็เหมือนกันเรียบร้อยแล้วนะฮะนะ คิงมาพร้อมด้วงแล้ว ซึ่งถ้าเซิร์ฟไทยมาเนี่ยผมจะจัดคิงแน่นอนถึงแม้ผมจะไม่มีคิงร่างแรกแต่ผมก็จะจัดเออผมชอบตัวนี้มากเลยนะแต่มันจะมาเดือนประมาณเดือนเมษายนอีกหนึ่งเดือนเนาะในหนึ่งเดือนเนี่ยเราสามารถฟาร์มตั๋วดำได้เจ็ดสิบเจ็ดใบฮะมูลค่าหมด หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าเพชรฮะทุกคนนะก็ผมได้คำนวณเรียบร้อยฮะทุกคน แต่สำหรับคนอื่นเนี่ยอาจจะไม่ดีได้ทุกคนนะเผื่อมีคนชอบด้วงไงเออเลยไม่ถูกใจสิ่งนี้ฮะทุกคนนะ ก็นะยอมรับชะตากรรมทุกคนนะแต่ถ้าไม่มาก็คือ ก็ไม่เป็นไรนะทุกคนนะผมจะเก็บตั๋วรอไปถึงคิงนะทุกคนเพราะว่าผมจะเก็บตั๋วรอไปถึงคิงเท่านั้นนะฮะนะเออกระบองเหล็กนี่คือผมจะข้ามนะ เนื่องจากผมไม่ค่อย ยังไงดีอะผมน่าจะปั้นไม่สุดนะทุกคนนะ น่าจะเป็นกระสอบทรายให้เขาตีไปวันนะทุกคนนะตายตายเกิดตายเกิดอะวันนั้นนะ เอาบาคุซันด้วยฮะทุกคนนะ ทามท้าสู้ราชาไหมครับ ก็มีอะไรให้คนนะมันก็มีโอกาสอยู่นะอันนี้ ไว้ก่อนแล้วกันนะตอนนี้คือผมขี้เกียจอะถ้าคิงมานี่คือผมจะมาแทนตัวอะไรดีนะผมคาดว่าผมต้องมาแทนฟุกิสามร่างสองที่ผมกำลังจะปั้นนะทุกคนนะเนื่องจากมันสายพลังเหมือนกันนะฮะทุกคน
私がいないとダメね。
แต่คือผมจะไม่ย่อยเธอนะผมจะปั้นใหม่นะทุกคนนะก็แบบว่าสลับกันใช้ทุกคนนะเออ ไปแบบนั้นไปก่อนนะฮะทุกคนนะเออเผื่อมีแบบว่าคออนาคตไงใช้แบบว่า สายพลังแบบเป็นห้าตัวมาเนี่ยเออผมจะจัดการเลยฮะทุกคนนะทำการเอาเข้าทีมหมดเลยฮะทุกคน <laughs> อาจจะมีโอกาสแต่บ้างนะเออมีโอกาสอยู่ ศูนย์จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ฮะ ก็มีประมาณนี้นะทุกคนนะเดี๋ยวฟุบกิเนี่ยผมจะมารีวิวครั้งหน้านะทุกคนนะพลังประมาณสักสามล้านก่อนนะฮะนะ ขอตัวลาไปก่อนทุกคนนะสวัสดีครับ
地獄の吹雪と言った方がわかるかしら。